สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า สำหรับชุดเด่นนะคะแอดมินก็ให้เด่นไปที่ เด่นไปที่ เก้า เก้ากับเจ็ดนะคะ เราก็มาเจาะเก้ากันนะคะก็จะมีนะคะ มี เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าเจ็ดนะคะ ส่วนเด่นเจ็ดนะคะก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดห้านะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะมีหนึ่งศูนย์ สี่หนึ่ง เก้าหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่เก้าหนึ่งพี่น้องเก้าหนึ่งเขียนไปแล้วนะคะขอโทษขออภัยนะคะ สองศูนย์นะคะ สี่สอง กันเบิ้ลนะคะเจ็ดเจ็ด สี่สี่ หนึ่งหนึ่งนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นสี่สอง เก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะแล้วก็เก้าสี่ แล้วก็หนึ่งศูนย์นะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับนะไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า